こんにちはครับคุณผู้ชมผมจังเองครับผมและในวันนี้เราก็มาอยู่ในแบบของแกนพีนั่นเองนะครับผมก็คือสำหรับในคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตีบอสทั้ง2ตัวนั่นเองครับผมก็คือบอสที่เป็นถือเคียวนะครับแล้วก็บอสหัวฟักทองนั่นเองครับผมทั้ง2ตัวนะครับว่าทั้ง2ตัวมันตียังไงแล้วก็จะได้ของ drop อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนด้วยกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราจะต้องเริ่มตั้งแต่บอสฟักทองก่อนนะครับแล้วเราก็ถึงจะไปตีบอส ผมเรียกว่าริปเปอร์แล้วกันเนาะบอสถือเคียวแล้วกันนะครับเรียกง่ายๆบอสถือเคียวแล้วกันนะครับบอสริปเปอร์นั่นเองนะครับผมโอเคงั้นก็ก่อนคุณผู้ชมจะเข้าไปรับชมกันนะครับก็อย่าลืมที่กดติดตามเพื่อเป็นใจให้ผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งที่เป็นระฆังครับผมให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับบอสตัวนี้นะครับก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับแต่เรียกว่าเป็นบอสฟักทองแล้วกันนะครับเนาะก็บอกเลยว่าเกรียนมากบอสตัวนี้นะครับสำหรับวิธีการเปิดบอสนะครับคือเรานะครับจะต้องฆ่าซอมบี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมคือเราจะต้องฆ่าซอมบี้นะครับที่อยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับตรงนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวดูตัวซอมบี้ก่อนนะครับนี่ฮะอันนี้คือตัวซอมบี้นั่นเองครับผมจะไม่เข้าใกล้ผมกลัวนะครับมันน่ากลัวเกินไปนะครับผมแล้วก็พอเราได้ drop นะครับโอกาส drop ของซอมบี้นะครับผมจะมีทั้งหมด3อย่างด้วยกันก็คือจะมีแขนนะครับจะมีแขนนะฮะจะมีแขนซอมบี้ นี่แขนซอมบี้เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ขาซอมบี้นี่หว่า จะมีแขนซอมบี้อันนี้คือขาซอมบี้นะครับขาซอมบี้ แล้วก็อันนี้คือแขนซอมบี้นะครับผมที่ผมเปิดให้ดูอยู่นะแล้วก็หัวกะโหลกนะครับที่จะ drop มาทั้งหมด3อย่างด้วยกันนี่ครับผมเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะนี่นะครับผม แล้วก็วิธีการใส่นะครับก็คือเราจะต้องใส่ช่องนะครับอย่างละ8อันนั่นเองก็คือด้านซ้ายคือแขนต้องใส่8อันนะครับตรงกลางคือหัวกะโหลกก็ใส่8อันแล้วก็ด้านขวาก็คือขาเนี่ยครับก็คือใส่หมด8อันเวลาเราใส่ปุ๊บบอสก็ได้เกิดตรงนี้พอดีเลยนั่นเองนะครับก็คือสำหรับบอสตัวนี้ครับ damage จะไม่แรงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือจะเบาๆเลยนะครับแบบคล้ายๆกับ monster ขออนุญาตพูดนะครับ monster โง่ๆกัดนะกันนะครับประมาณนี้แต่มันจะมี skill เกรียนที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมหัวร้อนได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็โอกาส drop นะครับของบอส บอสฟักทองแล้วกันนะครับก็คือจะมีทั้งหมดหลายอย่างเลยนั่นเองก็คือจะมีโอกาส drop ผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมเป็นแบบนี้นะครับ ผ้าคลุมที่อยู่ด้านหลังแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาส drop หัวฟักทองนะครับที่เป็นเอาไว้โจมตีนะฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบนี้ ไหนลองใช้ skill หน่อย ใช้ skill แบบนี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีโอกาส drop หัวทองนะครับของฟักทองเนาะหัวทอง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  หัวทอง อันนี้อันนี้ก็ มีโอกาส drop หัวทองนะครับอันนี้คือหัวทองนั่นเองนะครับแล้วก็กุญแจนะครับที่จะไปเปิด บ้านแม่มดเนาะก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับโอกาส drop ทั้งหมดที่ง่ายๆเนาะที่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็โอกาส drop ที่ยากที่สุดก็คือโอกาส drop มีดสั้นอันนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้คือเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึงนั่นเองครับผมถ้าเกิดใครไม่อยากจะให้มัน drop หรือว่าที่เกียจนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ shop เลยนั่นเองนะครับ shop จะมีขายอยู่นะครับอันละ800เนาะ800 800 Robux นะครับแล้วก็สำหรับเคียวนะครับก็อยู่ที่850 Robux นั่นเองนะครับผมนี่เนาะบอสเคียวนะครับ Demon Jasper นี่นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองตีบอสกันเลยดีกว่านะครับงั้นก็มาดูกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ได้เป็นประมาณนี้เนาะทั้งหมดที่โอกาส drop วิธีการใช้อะไรต่างๆนะครับ โอเคใส่หัวหรือพี่ใส่หัวกันใส่หัวไป โยนหัวไม่เป็นฮะเราโยนหัวไม่เป็นอ่ะแป๊บนึง โอเคบอสเริ่มเกิดแล้วตอนนี้นะครับ บอสจะเกิดแล้วเตรียมเปิดฮาคิไว้ก่อน ผมขอใช้ดาบใหญ่แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมนี่ไงบอส Jack O'Lantern ขุดขึ้นมาจากดินแล้วนะครับตอนนี้หลุมศพ มา นี่ไง เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยมันเกรียนตรงนี้คือเวลาเราติดหัวฟักทองนะครับคือมันเราจะไม่สามารถบังคับได้ขณะหนึ่งนะครับคือเราจะต้องหนีนั่นเอง นี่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  หาย หายหาย นี่อ่ะติดฟักทองแบบนี้คุณผู้ชมเห็นปะ เราต้องปรับเป็นภาษาไทยก่อนปรับเป็นภาษาอังกฤษก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย skill มัน warp ได้ด้วยอู้ อู้อุ้ยอุ้ย นี่นี่ มาโอ้ย มันบล็อกได้ นี่ไง ตีมันตีมันตีมัน ปุ๊บ ตัวยากนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมต้องใช้ประมาณตั้ง 3-4 คนในการตีจะตีนานนิดหนึ่งนะครับช่วยๆกันตีแนะนำ โอเค ติดฟักทองอีกแล้วไม่เด้อ คิดมาช่วยแล้ว ดูแล้ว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  ดูแล้วดูแล้วดูแล้วจัดการเลยเอาเลย นั่นแหละ ไม่โดนสักรอบ คิวไม่โดนเลย นี่ไงนี่ไง หาคิวก็หมดด้วย ไม่อะไร burn เช็คก็มองดีป่ะไม่ต้องหรอก ดูดให้ ดูดให้ดูดให้อยู่ดูดให้อยู่เอาเลยเอาเลยเอาเลย นั่นแหละสวย burn ต่อ สวยครับ combo ดีอยู่ หาคีย์แล้วหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมซอมบี้มาจากไหนอ่ะ โอ้โห นัวมากนะเวลาเราตีบอกเลยว่าตีจัสเปอร์จะนัวกว่านี้นะถึงผมยังไม่เคยตีก็เถอะแต่เคยเห็นคนเขาตีมา อะไรอะไร คือเราสามารถใช้ท่า stun กับพวกบอสได้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยเพื่อนได้เวลาเพื่อนโจมตีหรือว่าอะไรได้นะครับ โอเคหาคีย์หมดแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บ งั้นก็เหลือหลังจากนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับในการเร่งเวลานะครับในการตีบอสแล้วกันน้องจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะครับโอเค งั้นก็โอเคเดี๋ยวพี่ก็ขอพูดเลยนะงั้นก็คุณผู้ชมครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการตี Jack O'Lantern นั่นเองครับผมเรียกว่า Jack O'Lantern เลยแล้วกันนะไม่ไหวแล้วนะครับผมจะเรียกไงก็คือบอสฟักทองแล้วกันนะครับก็คือโอกาส drop ตามที่ผมบอกหน้าคลิปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เวลาเราได้ key แล้วนะครับเราก็ต้องไปพื้นที่ของบอสริปเปอร์นั่นเองครับคือเราจะได้ key นี้ไหมใช่ไหมคือเรานะครับสามารถให้เพื่อนกดเข้าประตูไปได้ครับหรือว่าใช้แค่กุญแจเดียวนะผมในการกดเข้าไปในบ้านของแม่มดนั่นเองนะครับผมเนาะไปเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้นอกบ้านแม่มดนี่เข้าไปเลยนะครับปึ๊บ เดี๋ยวผมจะบอกโอกาส drop นะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่เข้าไปเลย นี่ครับข้างในบ้านแม่มดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาพวกซอมบี้หรือว่าอะไรใส่ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บกด E แล้วก็ใส่กด E แล้วก็ใส่เลยครับ ใส่ไปเรื่อยๆเลยครับให้มันทำยานะครับเพื่อเปิดบอสริปเปอร์นั่นเองนะครับ สำหรับสถานที่นะครับผมลืมบอกคุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมลองมากันเองแล้วกันนะครับผมได้เกียรติบอกนะครับ เนาะต่อวิธีเล่นพอละนะฮะ พอยังตอนนี้ใส่พอยัง อ๋อชุด เฮ้ยชุดนี้ซื้อได้ด้วยเหรอ เฮ้ยซื้อได้ด้วย 15,000 เบลี โอ้โหชุดขาดไม่ เฮ้ย warp แล้ว warp แล้ว ตาย
พี่เดินตกน้ำ
บอกเลยว่าตอนนี้คือตีเราเยอะมากครับคุณผู้ชมตีบอสนี่คือเต็มเกือบทั้งเซิร์ฟนะครับตอนนี้ <laughs> เต็ม มาเปิดแล้วนะครับโอเค ผมไม่อยากผมคือเนี่ยเดินดีๆนะคุณผู้ชมดูไม้แล้วเดินดีๆนะ เนี่ยเดินดีๆนะคือตายแล้วคือตายเลยนะครับแล้วก็ผมต้องบอกไว้เลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับบอสตัวนี้นะครับมีแปลงร่างมาร่างที่2ด้วยนะครับ เวลาร่าง1ก็จะเป็นตัวบอสธรรมดาแล้วก็ร่าง2ก็จะแปลงร่างคือผมยังไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ได้เห็นกันนะครับ รอแป๊บนึง ต้องแบ่งกันตีแล้วตอนนี้ โอเคบอสได้เกิดแล้ว นี่บอสเกิดมาแล้วครับเป็นบอสตัวนี้นะฮะนี่ไงแปลงร่างอยากดูตอนแปลงร่างมาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กดทางคีก่อน บอสบินได้รอใจเย็นนะ อยู่ไหนเอ้ย หาบอสไม่เจอ ต้องหาบอสก่อนผมใช้ ulti ไม่ได้ โอเค ulti โดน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 ต้องนัวแล้วครับตอนนี้ ต้องนัวอ๋อบอสอยู่นี่เหรอ นัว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  โอ๊ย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 เจ็บ เข้ามาดิบอส โดนสวย โอ๊ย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  ติด Jack O'Lantern ด้วยเหรอ ไม่สามารถเดินได้ชั่วขณะหนึ่ง ต้องเข้ารีบเข้าไปตีนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ไง ตีเกือบ10 นาทีครับกว่าจะตาย คุณผู้ชมนะครับมันก็ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับในการเร่งความเร็วเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนมันแปลงร่างเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับผมโอเคก็ไปกันเลยดีกว่าครับ
พี่อยู่ไหน
เหมือนมันจะไม่เป็นร่างสองมันเหมือนมันจะ damage แรงกว่าเฉย
ผมอยู่ตรงเนี้ยพี่
คุณผู้ชมครับผมต้องขออนุญาตแก้นะครับคุณผู้ชมไอตอนที่บอกว่าร่าง2นะครับคือ damage มันจะแรงขึ้นเนาะเพราะว่าคือมันไม่เปลี่ยนร่างนะแต่ damage มันจะแรงขึ้นแบบโหเลยนะครับ ดูแล้ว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 เอาเลยเอาเลยเอาเลยดูแล้ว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 
ตาเบอร์ตีตาเบอร์ตีตาเบอร์ตี
สวย ดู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  คือ damage มันแรงขึ้นมากนะครับคุณผู้ชมเวลาเลือดมันใกล้ๆจะตายเลยครับ ลืมบอกต้องขอโทษด้วยครับไม่มีร่าง2นะ นี่อยู่ไหนแป๊บนึง หาก่อนหาก่อน ulti
ด้านใต้อยู่ด้านใต้อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้พี่
ulti ละ ulti ละ ไหนวะ
พี่ ตรงนี้พี่ ตั้งฟินิกซ์อะพี่ เนี่ย มันมากลางแล้วมากลางแล้วพี่มากลางแล้วพี่
เลยบอสอะจุกๆเลยอะบอสอะ
เจอเยอะขนาดนี้ไม่ตายก็ให้ไปรู้ไปเถอะ ดูแล้ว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 เอาเลยเอาเลยเอาเลยดูแล้ว
ไม่ให้เกตก็เปิดได้นะพี่ ให้เกตก็เปิดได้นะ
สวย จี้สัตว์เดี๋ยวบอสได้โดนสแมัชหน้ายู่อ่ะ หน้ายู่อ่ะ
สมัยอะ
หน้ายู่อ่ะบอกเลยอ่ะ ulti นะขอ ulti นะ โดนโดนโอ้โหเต็ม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 
ออกเต็มๆมาโดนผมได้เลยพี่
<laughs>
ไม่มาหาผมก็มาหาผมอีกอะ
หาไม่เจอ
มาหาผมพี่มันมาหา
โอเค
ไม่ตายแล้ว
บอกเลยว่าใครดูคลิปนี้โคตรมันอ่ะตอนเนี้ยบอกเลยอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรอีกแล้ว
ผมได้หมวกพี่ผมได้หมวกเดี๋ยวมา
ได้
ไม่ drop เอ้ยได้หมวกแล้วเหรอโอเค
รีวิว ผมได้หมวกได้หมวก
คุณผู้ชมนะครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือจบแล้วแล้วก็ลงตรงนี้เลยปะลงเลยเนาะ
ดอก
ใช่ๆ
ไปครับปื๊บเรียบร้อยครับคุณผู้ชม
เรากำลังใส่ใหม่
แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีบอสนั่นเองครับผมคุณผู้ชมนะครับแล้วก็โอกาส drop นะครับของบอสริปเปอร์ตัวนี้ครับก็จะมีโอกาส drop เคียวนะครับที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับที่ shop นั่นเองครับผมราคา850นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับหมวกครับก็ drop เหมือนกันนั่นเองนะครับก็จะเป็นหมวกประมาณนี้นั่นเองคือผมไม่รู้นะว่าเพิ่มอะไรกันบ้างก็ลองไปหาฟาร์มหา drop กันนั่นเองนะครับหรือว่าไปหาซื้อกันก็ได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นสรุปอัปเดตว่ามีอะไรกันบ้างอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมแล้วสุดท้ายนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมก็อย่าลืมที่กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมไซโยนาระนะครับผมมาตาเนะแล้วเจอกันครับผมจบละไป เฮ้ย